สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่น เริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนา จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2567 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประสบนิกรชาวไทย พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณโสพล เจ้าคณะภาค 8 ธรรมยุทธ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางยุติกาอิสรางกูล ณ อยุธยา รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยนายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาและประชาชน เข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และสดับปกรณ์หรือพิธีการทอดผ้าบังสุกุล โดยกรมการศาสนาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ องค์การทางศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาซิก และกลุ่มภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยเชิญชวนผู้นำทางศาสนาและภาคเอกชน ตลอดจนประสบนิกรทุกหมู่เหล่าจากทั่วประเทศ ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล จัดขึ้นทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ ส่วนกลางร่วมกับวัดบวรนิเวศวิหาร จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระราชกุศลในวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2567 สำหรับในส่วนของภูมิภาคได้สนับสนุนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เช่นเดียวกับส่วนกลาง และจัดกิจกรรมตามวันเวลาและสถานที่ตามความเหมาะสมในพื้นที่อาทิ กิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์กิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์หรือปฏิบัติธรรมถวายพระราชกุศล กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การจัดนิทรรศการหรือจัดทำวิดีทัศน์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้ศาสนิกชนทุกคนได้ร่วมกันรำลึกถึงพระบรมราโชวาท น้อมนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีจิตอาสาเสียสละ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนานะครับ ก็ได้จัดพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ ถวายพระกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ เนื่องในวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2567 นะครับ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับ โดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆ ได้จัดขึ้นทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับ สำหรับในส่วนกลางเองนั้นก็จัดขึ้นที่วัดบวร นิเวศวิหารแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการจัดพิธีเจริญพุทธมนต์และการสดับกรณ์นะครับ เช่นเดียวกันกับในส่วนภูมิภาคนะครับรวมทั้งจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นการทำบุญตักบาตรครับ การปฏิบัติธรรมเจริญพุทธมนต์นะครับ กิจกรรมจิตอาสาต่างๆ แล้วก็การเผยแผ่ความรู้นะฮะผ่านนิทรรศการและก็วิทัศน์ต่างๆ เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของการจัดงานในครั้งนี้นะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนสาธารณชนทุกหมู่เหล่านะครับ ได้ร่วมกันถวายความจงรักภักดีด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ โดยน้อมนำพระบรมราโชวาทและหลักการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็มีความสุขนะครับ อยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคีและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ในส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ได้ร่วมกับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดครับกิจกรรมการเจริญพิธีเจริญพุทธมนต์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมมาครับ เช่นเรื่องของการจิตอาสานะครับ เรื่องของการเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่จะให้ประชาชนร่วมกันถึงการแสดงความจงรักภักดี และก็น้อมลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านครับ